สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 22 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักการงานการเงินของคุณค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ใครก็ตามค่ะที่มีลัคนานะคะ ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์สถิตในราศีดังกล่าวสามารถดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีธนูค่ะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ ซึ่งเราก็จะแบ่งเป็นการงานการเงินนะคะ ที่ตรงนี้แล้วก็มีในส่วนของคนโสดค่ะ แล้วก็คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันมาดูกันชาวราศีธนูในเดือนพฤษภาคม ตัวตนของคุณเนี่ย ถามว่ามันเป็นยังไงนะคะ ตัวคุณเองหลายๆท่านมีการรอคอยรายได้รอคอยเงินก้อนนะคะ ถ้าได้นี่คือรวยเลย เช่น ขายที่ได้ ขายบ้านได้ อสังหาอะไรเงี้ย หรือแม้แต่อาจจะหวังรางวัลใหญ่แต่จากการเงินแล้วยังไม่ใช่ช่วงนี้ที่คุณจะได้มัน อาจจะต้องรอก่อนนะคะ อาจจะต้องรอก่อน แล้วก็จะต้องทำอะไรเกี่ยวกับการช่วยเหลือตัวเองไปก่อน ยังไม่ใช่ช่วงนี้ที่จะได้นะคะ บางท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่าจะต้องเอาสิ่งที่มีอยู่อะด้วยความที่เรียกว่ายังไงอะ มันตึงมือและในระดับหนึ่ง บางท่านถ้าจะเอาบ้านเข้าไป บางท่านมีเกณฑ์เอาเรียกว่าไง อสังหาเนาะ ทรัพย์สินที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยไปเปลี่ยนนะคะ ไปเปลี่ยนมาเป็นเงินสด เพื่อที่จะจัดการปัญหาเฉพาะหน้าก่อนนะคะ แต่ในอนาคตมันมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้น ช่วงนี้มันอาจจะติดขัด แต่ในอนาคตมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นได้ก็ด้วยการงาน ด้วยเพื่อนฝูง ด้วยการแนะนำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วส่วนหนึ่งตอนนี้อยู่กับตัวเองไปก่อน แต่วันข้างหน้าเกาะกลุ่มเพื่อนไว้ ลองดูซิเขาทำอะไรกันยังไง โลกไปถึงไหนกันแล้ว มาดูกัน สิ่งที่มันน่ากลัวเกี่ยวกับตอนนี้ก็คือการที่เรามีความรู้สึกว่าเราขยับไปทำอะไรไม่ได้เลย แปดดาบขึ้นมาตรงเนี้ย ขยับทำอะไรไม่ได้เลย ต้องอยู่ในสถานะเนี้ย การงานการเงินความเครียดแบบนี้อาจจะต้องรอนะคะ ยิ่งบางท่านเนี่ย คิดถึงแฟนมาก แต่ถ้าไปถึงแล้วก็ต้องกักตัวก็ไม่ได้นะคะ บางท่านเป็นรักทางไกล มาถึงแล้วมันกักตัวนาน หรือต้องกักตัวอยู่กับบ้านไปเจอกันไม่ได้ก็มีความคิดถึง แต่ก็ไม่เป็นไร เรื่องนี้เดี๋ยวก็ค่อยเจอกันก็ไม่มีปัญหา ในส่วนของ เรื่อง สุขภาพ อุบัติเหตุ นู่นนี่นั่นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ช่วงเวลาอยู่บ้านถ้าใครมีโอกาสได้ไหว้พระได้ทำบุญก็ดีค่ะ ทำนะอย่างน้อยๆเนี่ย สิ่งที่เราคิดที่เราคาดหวังไว้มันยังไม่มาถึงก็จริง แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มาถึงเลยตลอดชีวิตนะ การ เรียกว่าไงอะ การทำสิ่งที่ดีๆไว้ในชีวิต การทำบุญ การทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสิ่งที่อย่างน้อยๆเนี่ยทำให้จิตใจเรา มันสบายมากขึ้น นะคะ หลังจากนั้นโอกาสที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้มันก็ไม่ยากนะคะ จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอีกครั้งอยู่แล้ว ไพ่ขึ้นอยู่แล้ว ถ้าตอนนี้สิ่งที่คุณเจอมันไม่ดี ให้รู้ไว้เลยว่าเดี๋ยวมันจะดีแน่นอน เดี๋ยวจะมีคนจริงจัง เดี๋ยวจะมีการ ปรับเปลี่ยนอะไรที่มีความรู้สึกมันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย มันดูไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย แต่หลังจากเนี้ย เดี๋ยวคุณจะจริงจังกับมันมากขึ้น คุณจะเต็มที่ คุณจะสู้กับมันมากขึ้น เหมือนสถานการณ์ในช่วงนี้เป็นสถานการณ์ที่เรียก เลือดนักสู้ในตัวคุณออกมา พี่เชื่อว่าแล้วคุณจะสามารถผ่านและฝ่าฟันไปได้ รอหน่อย นะคะ รอหน่อย มาดูคนโสดกันดีกว่า ขอไพ่ให้คนโสดชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ พลังงานหลักตัวคุณเป็นไงจ๊ะ10 ดาบ ตัวคุณหรือคู่กรณีอาจจะเป็นชาวธาตุลมได้ด้วย คุณเจ็บอะไรมาคนโสด 10 ดาบปักอยู่ตรงนี้ คุณต้องไปเจอกับสถานการณ์ something อะไรมาที่มีความรู้สึกว่ามันกู่ไม่กลับ มันโคม่าอะไรเงี้ย บางครั้งมันอาจจะมาจากแผลเก่าที่มันเลยไปแล้วก็ได้ แต่เรามีความรู้สึกว่ามันยังอยู่ในใจอ่ะ มันจิกจำอ่ะ แล้วมันแบบ มันอยู่อย่างนั้นน่ะ นึกที่ไรมันก็ยังเจ็บแบบเจ็บขั้นสุด เจ็บเลเวล10อยู่ดีอะไรเงี้ยนะคะ คุณผ่านอะไรมา ธนู ไพ่3ถ้วย ไพ่1ดาบ ไพ่5ไม้ และไพ่1เหรียญ บางท่านพลาดโอกาสอะไรหลายๆอย่างจากความไว้ใจของคนที่เราคิดว่าเขากินข้าวหม้อเดียวกับเรา เป็นเพื่อนเรา ทำงานที่เดียวกัน เฮฮาปาร์ตี้ กินชาบูหม้อเดียวกัน ถึงเวลานินทาฉันลับหลังซะงั้น บางคนเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ผ่านสถานการณ์จากคนหลายๆคนที่ ไม่ work บางท่านถูกคนไว้ใจบูลลี่ด้วยนะ บางท่านเจอความรักความสัมพันธ์ เจอกับความสัมพันธ์ เจอกับเรื่องราวประมาณนั้น แต่ในส่วนของความรักความสัมพันธ์ บางท่านเจอกับเรื่องราวของ third party บางท่านไม่ได้ third party แต่เจอกับความสัมพันธ์ที่พอมีคนถามถึง ก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันไม่ได้คิดอะไร เป็นเพื่อนกันไม่ได้คิดอะไร แต่หลังไมค์เนี่ย เกินเพื่อนตลอด ประมาณนี้นะ อ่ะ มันยังไง โอเค ไหนดูซิว่า เราจะมีใครเข้ามาไหม จะมีใครเข้ามาไหมคะ เด็กถือถ้วย 2ไม้ 6ดาบ 9ถ้วย เอาจริง ก็มีคนเข้ามา อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า เป็นคนที่ทำให้คุณกระชุ่มกระชวยได้ แต่ว่าตัวคุณเองก็ยังไม่ได้ปักใจซะทีเดียวว่าอยากจะได้คนนี้หรอก เพราะคุณก็อยากได้ใครสักคนที่ ร่วมทางกันได้ แต่ว่ามันมีคนอยากจะไปไหนมาไหนกับคุณนะ ในช่วงเนี้ย ถ้าแบบจะต้องไปตรงนั้นตรงนี้ก็จะมีการพกไปด้วย มันจะเป็นคนอายุน้อยกว่า ก่อๆแก่ๆ พยายามอยากจะไปด้วย จะมีคนเข้ามาใช้คำว่าจะมีนะ ถ้าปัจจุบันยังไม่เห็นมีใครเลยค่ะ จะมี <laughs> เข้าใจยัง จะมี นะคะ โอเค คนเก่าอยากกลับมาไหม ถ้าคุณมี 10ไม้ คิงถือไม้ 2ถ้วย 6ถ้วย คนเก่าอยากกลับมา บางท่านคนเก่ายังเป็นคนในที่ทำงานอยู่ แล้วก็อยากกลับมา ส่วนตัวคุณจะให้โอกาสหรือไม่ขึ้นอยู่กับคุณนะ บางคนอึดอัดใจมันยังเจ็บหนักอยู่เลยอะ ถ้ากลับมาแล้วจะเป็นยังไงคะ 6ไม้ The Magician ไพ่ The Moon ไพ่3ไม้ หน้าไพ่พี่มองว่าไม่เปลี่ยน ถ้าสถานการณ์ครั้งที่แล้วมันจบด้วยการที่เขาไม่ให้ความชัดเจน ครั้งนี้ก็จะทำเป็นออกตัวแรงเหมือนกัน แต่พอถึงเวลาที่จะต้องถาม ถึงความสัมพันธ์ว่าเป็นอะไรกัน เขาก็จะพลิกลิ้นอีกเช่นเคย เป็นความสัมพันธ์ที่มีความหันหลังให้อีก เพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ได้เรียกว่า พฤติกรรมในความสัมพันธ์ แต่เรียกว่าเป็นนิสัยของเขาก็ได้ นะคะ ถามว่าทำไมใช้คำนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วไพ่ทุกใบมีนิสัยของเขานะ ทุกคน ถ้าเรียนไปเรื่อยๆ เรียกว่าถ้าได้มีการหนึ่ง เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เรียนรู้อย่างถูกต้อง คุณจะเริ่มเข้าใจเขามากขึ้นว่าไพ่แต่ละใบ บางใบมีความคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน ถ้ามันเหมือนกันทำไมจะต้องทำออกมา 78 ใบ ถูกไหม อ่ะ เพราะอะไร พี่ก็ไม่ได้เก่งหรอก พี่ก็ยัง ค้นคว้าไปเรื่อยๆ แต่ไม่หยุดที่จะค้นคว้า ไม่หยุดที่จะ หาความหมายของเขาว่าทำไมล่ะ ทำไม อย่างเงี้ย ทำอย่างไรจึงจะได้เจอกับรักครั้งใหม่คะ หนึ่งถ้วย Strength Queen ถือเหรียญ แล้วก็ไพ่เจ็ด ไม่ต้องอะไรมากเลย 1 จบเรื่องเศร้าจากความสัมพันธ์ครั้งเก่า ลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวใหม่ ลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง ทำให้ เป็นคนที่ เรียกว่าไง ทำให้เขารู้ว่าเราเป็นคนมีค่า แสดงออกในสิ่งที่ตัวเองมี พี่มีความรู้สึกแบบนั้นนะ เพราะว่ามันไม่ใช่อะไรที่เหมือนแบบ คุณไม่มีแล้วคุณจะควักขึ้นมามี คุณเป็นคนมีของสิ่งนั้นอยู่แล้ว คุณแค่เพียงต้องโชว์ออกมาให้เห็นน่ะ แล้วจะเป็นอะไรที่ ดึงดูดอะไรหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ จบจากคนเก่าไป คุณก็มีโอกาสครั้งใหม่ได้เช่นกัน จบตรงนี้ให้ได้ก่อน ถ้าพลังงานนี้ยังค้างอยู่ โอกาสที่จะเริ่มต้นได้ใหม่มันจะยาก ถึงมีคนใหม่เข้ามาก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาได้ในอนาคต นะคะ จบ ปาไปดูกับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันจ้ะ ขอไพ่ให้คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ราศีธนูลัคนาธนูค่ะ พฤษภาเป็นไง Judgment Judgment เป็นไพ่ข่าวสาร Judgment เป็นไพ่การได้รับข่าวสำหรับพี่นะ มันคือการได้รับข่าว สมมติคุณรอคอยหรือจำเป็นไหมต้องเป็นข่าวดี ส่วนมากมักจะเป็นข่าวดี แต่ก็มีบางส่วนที่ เป็น ลักษณะที่เหมือนแบบยังไงอะ คุณรอคอย something มาเป็นระยะเวลานานอะ ถึงเวลาแล้วจะได้รู้สักทีว่าสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหน มันจะจบยังไง ไพ่ใบนี้ถึงได้ มีความหมายได้ว่าการปลดปล่อย ก็คือมันหลุดพันธนาการจาก something นึงไปอีกที่นึงอย่างน้อยๆอะไรเงี้ย เพราะอันเนี้ย ถ้าดูให้ดีเหมือนเทพีองค์เนี้ย เทวดาองค์เนี้ยขึ้นมาบอกเนาะ ว่า คนเหล่านี้ ที่นอนรออยู่ตรงนี้สรุปจะได้ไปสวรรค์หรือได้ไปนรก อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นที่เขารอมาเป็นระยะเวลานานอ่ะเขาก็จะได้รู้เหมือนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะเดี๋ยวก็ได้รู้ มาธนู ว่าหวยจะออกแบบไหนเป็นอย่างไร ไหนดูซิ ขอไพ่นะคะให้ชาวราศีธนูลัคนาธนูคุณผ่านอะไรมา คุณกับเขาอ่ะ6ถ้วย คิงดาบ บางท่านเป็นแฟนเก่า <laughs> เป็นแฟนเก่าแล้วมีภาวะวนๆเวียนๆอยู่อย่างเงี้ยแทงกักกันอยู่อย่างเงี้ยมาเป็นระยะเวลานานแล้ว นะคะแทงกักในความสัมพันธ์มาเป็นระยะเวลานานแล้วอ่ะ บ่อยครั้งที่ความสัมพันธ์นี้ถึงจะมีคู่ก็เหมือนไม่มีด้วย แต่ถามว่าวนๆเวียนๆไหมวนๆเวียนๆบางท่านให้ความช่วยเหลือกันเรื่องการเงินตลอด support อยู่ใกล้ๆตลอดนะคะแต่ก็พอถึงเวลาจะเรียกร้องเอาสถานะ ก็ยังไม่เป็นอะไรกัน ไหนดูซิว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรคุณและเขานะคะ ไนท์ถือไม้ ไพ่7เหรียญ ไพ่6เหรียญ ไพ่10ไม้ สถานการณ์ในปัจจุบันนะคะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาวะวนๆเวียนๆทำงานหาเงินอยู่ด้วยกันอยู่ในบริเวณที่ยัง support ซึ่งกันและกันยังทุ่มเทยังมีการให้ยังมีการตอบสนองซึ่งกันและกันแต่ก็อาจจะยังอยู่ในโหมดความสัมพันธ์ที่ ไม่รู้ว่าฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นอะไรกัน คู่กรณีเป็นชาวธาตุดินหนักมากเลยนะมังกรพฤษภกันเนี่ย ไหนดูซิ ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะธนูลัคนาธนู ควีนถือเหรียญ เด็กถือถ้วย ไนท์ถือดาบ เด็ก ถือ เหรียญ คิงถ้วย และสามดาบ บางคนบอกอยู่ในความสัมพันธ์แบบเจ็บจากอีกคนเก่าก็มาหาเราตลอดเลยค่ะพี่แล้วเขาก็กลับไปหาคนเก่าหรือเจ็บจากอีกคนแล้วก็กลับมาหาเราอย่างเงี้ย ถึงเวลาแล้วก็ไม่ชัดเจนว่าสรุปเธอกับฉันอยู่ใน station ไหน situation ใดเป็นอะไรกันแน่ ไหนดูซิแล้วไพ่เขาล่ะเขารู้สึกไงกับคุณ คิงไม้ เพื่อนร่วมงานเปล่า7ถ้วย ไพ่6ดาบ ไพ่5ถ้วย ไนท์ถือเหรียญ แล้วก็ไพ่4ดาบ โอเค ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณเนาะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย สลับกันได้ค่ะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเนาะ เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว จากสถานการณ์ที่เห็นเนี่ย คุณเคยดูแลเขา บางทีดูแลเขาดีอย่างกับเป็นแม่เขาเลยอะ support ดูแลเขาทุกอย่างนะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งดูแลอีกฝ่ายหนึ่งดีมากๆนะคะ แล้วบางท่านมีความรู้สึกว่าเนี่ยอย่างที่พี่พูดอะ เจ็บเมื่อไหร่ก็จะแวะมาหา พอถึงเวลาก็ไปหาคนอื่น ยังไม่ได้เลือกสักทีสุดท้าย ตัวตนในความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ย มันก็เลยเหมือนแบบกลายเป็นคนที่อยู่ในชีวิตกันนานๆ ตัดก็ตัดออกจากกันไม่ได้ แต่พอถามแล้วสถานะจะไปได้ไกลมากกว่านี้ไหม มันก็อ้ำๆอึ้งๆกันทั้งคู่อะนะฮะ อีกคนนึงเนี่ย เอาแต่ใจมาก เวลาอยากได้อะไรอะไรเงี้ย คนอื่นน่ะตอบโจทย์ให้ไม่ได้หรอก แต่คุณน่ะจะเป็นคนที่สามารถตอบโจทย์ให้ได้ อยู่เสมอๆนะคะ มีความรัก มีความรู้สึกที่ดีให้อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ในบางท่าน คุณก็รู้สึกดีกับเขา นะคะ รู้สึกดีกับเขา อย่างน้อยๆความสัมพันธ์นี้มันก็มีเรื่องราวของการให้ความช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่ช่วยในเรื่องเงิน ก็ช่วยเรื่องของ connection ช่วยในเรื่องของความรู้สึกที่แบบว่าถึงจะช่วยอะไรไม่ได้มาก แต่ก็ไม่ทิ้งไปไหนหรอก อะไรประมาณนี้ หน้าไพ่เขา หน้าไพ่เขา บางท่านทำงานด้วยกันนะคะ บางท่านทำงานด้วยกัน เสียดายในความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่ามันไปต่อกันไม่ได้ในเชิงนั้น เพราะว่าหนึ่งอาจจะเป็นด้วยองค์กร วัฒนธรรมองค์กร ไม่แนะนำหรือไม่นิยมให้มีคู่ในที่ทำงาน เวลามีปัญหาแล้ว เหมือนถ้าทะเลาะกันนะออกคู่ หรือว่า ถ้าแบบเหมือนแบบพอทะเลาะกันแล้วคนละแผนก แล้วมันต้องเป็นแผนกที่ประสานงานกัน มันจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกอย่างนึงเนี่ย ตัวเขาเอง นะคะ มอง เขายังไม่ได้ทิ้งคุณนะ แต่ตัวเขาเลือกที่จะโฟกัสที่งานที่เงินก่อน แล้วก็มองว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องราวของความเสียใจ มีเรื่องราวของการที่มันกู่ไม่กลับกันไปแล้ว ในเรื่องของความรู้สึก ก็เครียดไม่ใช่ไม่เครียด ถึงแม้จะดูแบบไม่เห็นจะทำอะไรเลย แต่เขาก็เครียด นะคะ ไม่ต่างกับคุณหรอก ไพ่สี่ดาบอันเนี้ย นอนกุมขมับอยู่นะ ไหนดูซิว่าเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน 8 ดาบ ควีนดาบ ควีนถ้วย หน้าไพ่นะ ถ้าความสัมพันธ์นี้เนี่ย เป็นไปได้เนี่ย มีคนอยากโสด มีคนไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์หรือสภาวะนี้แล้ว อยากจะตัดให้มันจบๆไป เลือกใครก็เลือกไปเลยไม่ต้องกลับมา มีคนนึงคิดแบบนี้ แต่ในอีกนัยยะหนึ่งนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย อยากให้อยู่ในโหมดของ ถ้าเป็นคนของกันและกันจริงๆ ก็ขอให้ได้กลับมา ประมาณนี้ เหมือนเป็นการพิสูจน์นะ เหมือนเป็นการพิสูจน์เหมือนกันนะ ว่าใช่หรือเปล่า เขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหมคะ ไนท์ถือถ้วย The World King ดาบ และไพ่7เหรียญ พยายามหาอยู่ แต่ไม่มีใครเหมือนเลย <laughs> พยายามหาอยู่นะคะ แต่ว่าไม่มีใครเหมือนนะคะ พยายามหาคนที่ใช่ คนที่อยากจะไปด้วย แล้วคือใช่แบบเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่แบบพยายามด้วยนะ คืออยากได้แบบนี้ อยากได้คนจริงใจ อยากได้คนพูดตรงๆ อยากได้คนที่ พูดตรง พูดตรง พูดตรงกับพูดแรงไม่เหมือนกันนะ พูดตรงกับพูดแรงไม่เหมือนกัน อยากได้คนที่พูดตรง มีความจริงใจ แล้วก็สื่อสารแบบตรงไปตรงมา ก็ยังหาอยู่ นะคะ แต่ว่าก็ไม่มีใครเท่าอ่ะ ก็ไม่มีใครเท่า ไม่มีใครเหมือนคุณนะ มีเกณฑ์จะได้คอมมิตเมนต์หรือปรับความเข้าใจไหม 3เหรียญ ปกติก็ไกล่เกลี่ยกันอยู่แล้วในระดับหนึ่ง แต่ว่า ในเรื่องของหน้าที่การงาน คืองานน่ะมันทำด้วยกันได้นะคะ แต่เรื่องของใจเนี่ยมีคนเอาใจออกห่างไปแล้วเรียบร้อย เพราะมีความรู้สึกว่าเราก็มีดีของเรา ทำไมเราจะต้องไปแคร์อีกคนนึง เหมือนบางคนมีการประชดกันด้วยนะ เช่นเห็นเธอคุยหลายคนได้ เราก็คุยบ้างสิ อะไรแบบเนี้ย มีการประชดกันแบบนี้ด้วย แล้วในส่วนของแนวโน้มล่ะคะ ความสัมพันธ์ของธนูลัคนาธนู ไนท์ถือไม้ ไพ่9ดาบ ไพ่6เหรียญ ไพ่4เหรียญ โอเค หน้าไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนว่าเดี๋ยวก็จะได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้ใครเป็นผู้ที่ถูกเลือก ไม่ต้องไปเครียด เดี๋ยวก็ได้รู้นะคะว่าจะเลือกใคร ว่าจะปิดใคร ว่าจะเลือกใคร ว่าจะเทใคร หรือว่าจะอยู่ในเลือกแล้วไว้ในสถานะความสัมพันธ์อะไร นะ ไหนดูซิ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ธนูลัคนาธนู มีไพ่7ดาบ มีไพ่10ดาบ มีไพ่10ถ้วย มีไพ่5ดาบ ความสัมพันธ์นี้ถ้าได้มีการเกี่ยวโยงกับสภาวะ Third Party ขอบอกก่อนเลยว่าคนที่มาก่อนจะชนะ นะคะ คนที่เจ็บหนักคือคนที่มาทีหลัง แค่นี้เลย และความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวกันแล้ว หรือยังไม่เป็นครอบครัวคนที่มาก่อน จะชนะ แค่นั้นเอง เซซะแฟนเก่าก็ได้ หรืออะไรเงี้ย ถ้ามันเป็น third ที่แบบมันมีสภาวะประมาณนั้นน่ะ ระมัดระวัง นะคะ ไหนดูซิ จะมีคนได้สถานะนั้นไป แล้วมีคนเจ็บจากความสัมพันธ์นี้ มันไม่มีความสุขหรอกเนาะ แบบ third party อ่ะ ถึงแม้ว่าที่ต่างชนะได้มาแย่งมา จะใช้ว่าแย่งมา มันก็ไม่เชิงอ่ะ เหมือนประมาณว่าอ่ะเขาเลือกเราหรืออะไรก็ว่าไป แต่มันจะมีภาวะระแวงนะ ว่าเราจะมีใครมา ได้ไปอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย บางครั้งมันอาจจะไม่ได้มีความสุขสักเท่าไหร่ ลองคิดพิจารณาพี่เชื่อว่าเราทุกคนสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วเลือกพิจารณาความสัมพันธ์ที่มันแบบไม่ทำร้ายตัวเองได้ เชื่อในวิจารณญาณของทุกท่านนะคะ ไหนดูซิเขาอยากบอกอะไรกับคุณ อ๋อ บอกไปแล้ว หรือบอกหรือยัง ไหนดูซิ ไพ่แนะนำดีกว่า ไพ่แนะนำ อาจจะ ห่างกันไม่ได้เจอกันไม่ได้ดูแลกันไม่ได้ service กัน ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้บ่งบอกถึงการ take care ดูแลเจอหน้าสื่อสารกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่มีอะไรเลยอะ ไพ่บอกว่าให้รู้ไว้ได้เลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันหลุดลอยไปละไว้อะไรได้เลย ไพ่บอกว่ามันถึงเวลาแล้วมันสิ้นสุดการรอคอยแล้วถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่า มันค้างมานานมาก คุณเป็นคนที่ไม่ เขาเรียกว่าไงอะไพ่ Young Woman คือมีประสบการณ์แล้วโตแล้วไม่เด็ก แล้วไม่เล็กแล้วไม่วัยรุ่นแล้ว เติบโตมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นมันจะพิจารณาได้ว่าสถานการณ์ของคนที่ไม่ติดต่อเลย ไม่พยายามมาหาไม่พยายามดูแลไม่พยายามแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือแม้แต่ความรู้สึกที่ดีที่มีให้ไม่อะไรเลยทั้งนั้นน่ะ มันคือความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องบายบายอาจจะต้องไว้อาลัยและสิ้นสุดการรอคอยจริงๆนะคะ ประมาณนี้แหละ อย่างน้อยนะ เจ็บใช่ไหมคะ มันเจ็บ แต่มันจบ แต่มันจบนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ